สวัสดีค่ะ สิพาหลานน้อยมาขอแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางอันต้นมะขามนี่ล่ะ บัดหาได้เนาะ ลองมาทาแป้งเบิ่งมันสิขึ้นเลขบ่ ขูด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 น่ะนะ
เนี่ยขูดแบบนี้มันจะได้เหรอ
ทาแป้งก่อนเด้อ แม่ธรณีเอ้ย เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ให้แน่เด้อ ออกเลขหยังก็ออก เออ จ้องแบบนี้ล่ะ เออ ขึ้นเลขให้แน่เด้อ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำเจ้าที่เจ้าทาง หม่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ณ สถานที่แห่งนี้ ลูกหลานบ่ได้
โอ้ ในกล้องไม่เห็นเลย
ลูกหลานบ่ได้มาลบหลู่ดอก อันอยากมาทาแป้งเอาเบิ่งนะ อย่าหามันขึ้นเลขอะนะ นี่น้องพลอยนี่ เบิ่งดีๆ ก็ยังมันขึ้นแล้วนี่ เลขอีหยังนี่ นี่
แม่หนูมองไม่ได้
มองบ่ได้ก็ซ่าง แต่ว่าจ้องแม่นั่นนะ นี่ ให้ลูกให้หลานแน่เด้อ หา
ยังไม่เห็นเลขเลย เดี๋ยวดูก่อน
ปัญหามันขึ้นมาน่ะนะ
เดี๋ยวถ้าหนูเห็นเลขเดี๋ยวหนูบอก
เออ นั่นล่ะ แป้งกระป๋องหนึ่ง แป้งเย็นเภสัชอย่างดีเด้นี่ พี่น้องเอ้ย หมดคำสิเว้า ลูกค้าบ่มี พุ่นเพิ่นมาซื้อของแล้ว แป๊บหนึ่งลูก อย่ายกขึ้น หยังวะ
อะไร
เอาหยังลูก ฮะ แป๊บหนึ่งนะลูกเด้อ แป๊บเดียว นั่งเล่นก่อนก็ได้ เออ สวัสดีค่ะ หามันมีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเอ๋ย
ยังไม่เห็นเลข โอ้ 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 คัน
นี่เด้ หยังนี่ เลขหยังนี่
ยังไม่เห็นเลขเลย ตรงไหนอะแม่
ได้จักนาทีแล้ว
เออ
นี่ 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 เลข 2 บ่แม่นบ่นี่ นี่เหมือนเลข 2 นี่
ใช่ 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 เลข 2
เออ มันเหมือนเลข 2 เลยลูก สองหยังละเนาะบาดนี้ พี่น้องเอ้ย เห็นนำข่อยบ่เนาะ เห็นบ่เนาะ พี่น้อง
เขาน่าจะไม่เห็นหรอก ไฟหนูมันบัง ถ้าไม่เชื่อแม่ย่าก็ลองมาดูสิ
ก็เอาห่างๆ จังซี่บ่ได้บ่ เออ ห่างๆ ออกสิ
ได้ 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 ได้
เออ
โอ้ยแม่ มันจะหลุดแล้ว มันจะหลุดแล้ว ไม่ได้ ถ้าเอา
อันแทนที่มือหนึ่งจับมือหนึ่งอันนี้ติลูก โอ้ย
ไม่ได้ มันจะหลุด
แล้วงึดหลายเด้พี่น้องเอ้ย นี่
รู้แล้ว
ใส่แล้ว เห็นบ่ เบิ่งติแล้ว เห็นบ่
เห็นแม่ แต่ตอนนี้มันจะบังตาหนู
เลข 2 บ่นี่ จักนาทีแล้ว ได้จักนาทีแล้ว
สอง แม่ย่าก็ดูอยู่ไม่ใช่เหรอ
นี่ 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 โอ้ น้องพลอย นี่ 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 นี่ลูก นี่ นี่ นี่
หนูไม่เห็นแม่ ไฟมันเริ่ม
มันขึ้นจริงๆ ลูก นี่ 101 นี่ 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 ขึ้นอีหลีเลย ขึ้นอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย นี่ 101 นี่ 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 โอ้ เออ แม่น 101 101 นี่ เห็นเลยนี่
ไหนอะ
โอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ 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 เห็นบ่นี่
เห็นแล้ว เห็นแล้ว
นี่ หนึ่ง เอา เป็นเลข 2 แล้วบัดนี้
1
102
102
เออ ขึ้นแล้ว ขึ้น
3 นาทีแล้วแม่
เอา สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
102 โอ้ย